ห2 3 3งสองสามสี่สี่เทลีทับบี้ Lassa no blousy. Too well, assa no blousy. Too well, assa no blousy. Too well, assa no blousy. Dinky winky, winky winky. อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ Hmm? Hmm? Winky Winky <laughs> It's see si. uh -huh. la la ผมชื่อแอดเวิร์ดหนูชื่ออลิสไปหาแอนดี้ไปกันเสาร์บ่ายดีแอนดี้สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีแอดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ากันไหมอ่าไปกันมาเร็วทั้งนั้นเลยกุ้งอยู่ในซน้ำใช่ไหมกระโดดลงไปได้ไหมนี่ เห็นบ่อนี้มามีกุ้งอยู่ยะแยะเลยเราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาตอดนิ้วเท้าเราอะนั่งลองได้ไหมถอดบูทออกก่อนสิจอนมาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ดตรงนี้แล้วเร็วเข้าดูสิเป็นไงนี่กุ้งมาตอดนะว่าไงมีไหม Hmm, durang sih. nah, nah, nah ハハハハハ ผมชื่อเอ็ดเวิร์ดเธอชื่ออลิสไปหาแอนดี้กันสวัสดีแอนดี้สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีเอ็ดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ำกันไหมอ่าไปกันมาเร็วทันั้นเลยกุ้งอยู่ในน้ำเหรอใช่ไหมกระเด็นลงไปได้ไหม นี่เห็นบ่อนี่มาฮีกุ้งอยู่ยะแยะเลยอ่ะเราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาต่อนิ้วเท้าเราอ่ะนั่งลองได้ไหมถอดบูทออกก่อนสิจอนมาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ดตรงนี้ละอ่าเร็วเข้าดูสิเป็นไงมีกุ้งมาต่อนไหมฮะเอาไงมีไหม Duduk mm, duration sih yeah. ya บาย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  goodbye <laughs> 噔噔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 噔 โอลาลาเอออที่ซิเอโอลาลาเอออที่กิมกิโอ้กันนะโอ้กันวันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาลาสงสัยว่าโพหายไปไหนโผไปไหนโพไปไหนโผไปไหนโผโพไปไหนโ่ไปไหนโพไปไหนโพไปไหนนะทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาตามหาโพกันตามหาโพ โลก็สงสัยว่าทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาหายไปไหนออฮะทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาลาไปไหนฮะฮะอืมไไหนฮะฮะฮะโพตามหาทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาลา ิงกี้วิงกี้ไปไหนดซี่ไปไหนลาลาไปไหนฮะฮะฮะฮิงกี้วิงกี้ดซี่ลาลาฮะฮะฮะทงกี้ <c oughs> วิงกี้ไปไหนดิซี่ไปไหนลาลาไปไหนฮะ 啊。 啊。嗯 <music> ซิไปไหนลาลา และแล้วทิงกี้วิงกี้ดิฟซี่และลาลาก็เห็นโพอแล้วอ กี้เรียกโพเทงกี้วิงกี้เรียกโพเทงกี้วิงกี้เรียกโพโพแต่โพไม่ได้ยิน และดิฟซ okay. ี่เร <favor> ียกโผลทิงกี้วิงกี้และดิฟซี่เรียกโผลทิงกี้วิงกี้และดิฟซี่เรียกโผลทิงกี้วิงกี้และดิฟซี่เรียกโผ่โผ่โแต่โผลก็ไม่ได้ยิน ทิกกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาเรียกโพทิกกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาเรียกโผทิกกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาเรียกโพลทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาลาเรียกโพโผโผคราวนี้โพได้ยินแล้ว เทเลทับบี้รักกันมากๆเมอก หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วส <my> ิหมดเวลาสนุกแล้วสิไม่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 ไม <normal> ่ไมบายบายทิงกี้วิงกี้บาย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 ดิปซี่บาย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 ลาลา บายบายโพบายบายจ้ะเอจ้ะเอไม่ไม่บายบายทิงกี้วิงกี้บาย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 ดิปซี่ บายบายลาล่าบาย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 โพคบายบายตะวันรับขอบฟ้าเทเลทับบี้บอกลาบาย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 